สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ได้รับน้ำหอม For DIY ของโมไปนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อน้ำหอมเข้ามานะนี่หน้าตาแพ็กเกจเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ นี่มันจะเป็นขวดขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ เป็นขวดน้อยๆ แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีใช้กันเนาะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ รายละเอียดต่างๆ วิธีการใช้โมพิมพ์ไว้ในนี้แล้วนะคะ ตั้งใจออกแบบผลิตภัณฑ์นี้ให้ทุกคนได้อ่านกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ มีอยู่ในนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เป็นน้ำหอมที่เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ใช้สำหรับงานฝีมือเนาะ ก็เลยไม่ทำเป็นขวดสเปรย์ฉีดออกมาเพราะว่า ฉีดเยอะไปอาจจะมีกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์ได้ อาจจะเวียนหัวหรืออาจจะเข้มข้นมากเกินไปนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แบบแต้ม ทำไมถึงเลือกแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันมันค่อนข้างจะเข้มข้นอ่ะ อ่า เอาง่ายๆเลย <laughs> โมก็เลยว่าเออแต่ถ้าใส่ขวดใหญ่เดี๋ยวลูกค้าอาจจะเทหกหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไอตัวจุกนี้อาจจะยากนิดนึง เราพยายามอย่างนี้นะ ระวังมันกระเด็นเข้าตานิดนึงนะคะ เพราะว่าโมเคยทำแล้วกระเด็นเข้าตาไปแล้วนะ <laughs> อันนี้จากใจแม่ค้าเองนะคะ ดึงยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเปลี่ยนมันแพคเกจจิ้งใหม่ อาจจะเป็นขวดใหญ่ขึ้น หรือว่าถ้าต้องการขวดสเปรย์จริงๆ ลอง request โมมาได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะทำเป็นสเปรย์ให้นะคะ แต่ด้วยความที่สูตรเข้มข้นก็แนะนำว่าให้ใช้นิดเดียวนะ ย้ำเลยนะว่านิดเดียวนะ คืออันนี้มันจะติดติดปลายก้านแต้มมาแล้วเนาะ เราก็แต้มกับตัวเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้เป็นกลิ่นมะลิหนึ่งนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ พยายามแต้มด้วยความที่มะลิหนึ่งเนี่ยเขาจะมีสีๆของเขาอยู่เนาะ ถ้าไม่อยากให้เปื้อนชิ้นงานหรือไม่อยากให้งานดูเหลืองหรืออะไรเงี้ย ให้ใส่ไปตรงช่วงนี้ค่ะ โคนๆของตรงนี้ ไม่ต้องเยอะค่ะ สองสาม จุดแค่นั้นพอนะคะ หรือว่าอ่ามันอาจจะมีกลิ่นดอกกุหลาบ นี่นะคะ ถ้าเป็นกลิ่นดอกกุหลาบแบบนี้นะ กุหลาบแดงก็มีตัวนี้ก็คือ the best เหมือนกันนะคะ สามารถใส่ดอกกุหลาบที่เราถักได้นะคะ เอาใส่ดอกอุบะก็ได้อย่างเงี้ย อ่ะอย่างเช่น เราอยากจะให้ดอกดอกไม้ดอกอุบะของเราเนี่ยมีกลิ่นนะคะ กลิ่นกุหลาบเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่มาติดปลายแก้ม เอ่อ ติดปลายก้านแบบนี้มันมีน้ำของมันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แต้มไปแค่นี้ แต้มไปนิดๆหน่อยๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ พอได้กลิ่น แต่ถ้าเกิดว่างานใครใส่กล่องอยู่แล้วนะ แต้มนิดๆหน่อยๆพอแล้วเราก็เนี่ยอย่างเงี้ย พอแล้วแค่นี้ได้กลิ่นแล้วนะ ไม่เชื่อถ้าใครได้ไปอ่ะ confirm ได้เลยว่า โอ๊ยกลิ่นมันเหมาะสมมากเลยค่ะ แต้มนิดเดียวก็อยู่แล้วอ่ะจริงค่ะ ใช่ค่ะ เข้มข้นจริงๆค่ะ แต้มเสร็จแล้วปุ๊บ ปิดกล่องค่ะ แค่เนี้ยมันก็อบอยู่ในกล่องแค่นี้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมส่งให้ลูกค้าไปนะคะ แนะนำว่าไม่ให้แต้มเยอะเพราะอะไร ตอนที่เราแต้มมันยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่พอคนที่ได้รับอ่ะเขาอาจจะไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบอะไรที่มันแต่งแต้มมากเกินไปค่ะ เราก็เลยแนะนำว่าให้ใส่น้อยๆ พอประมาณ พอได้กลิ่น พอละมุนละไม พอกลมกล่อม ที่ไม่ต้องเยอะจนเกินไป มันจะได้ไม่ดูว่าเราแบบจงใจใส่เกินไปอะไรประมาณนี้ เอาแค่พอดีพอดีนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่เยอะแยะนะ นี่คือคำแนะนำจากน้ำหอม For DIY ของ Missmo นะคะ ก็เอาไปลองทำดูได้นะ ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ แอดมาที่ Facebook โมก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee Lazada TikTok นะคะ มีหมดเลย หรือว่าทักแชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย